ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนหมวกที่ขโมยพิซซ่าไป
มาเริ่มปาร์ตี้ใต้น้ำกันเถอะเย้
อ๋อ
ชนแก้ว
ว้าว ดูสิ ปลาเยอะมาก
พวกมันน่ารักมาก
ดูผมนะ
โห โอ้ว้าว โอ้
หอมจัง และอร่อยสุดๆด้วยว้าวตรงนั้นยังมีอีก
อ๋อ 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 พิซซ่าอยู่ไหน อ๋อ อ๋อ หมวกขโมยพิซซ่าของฉันไป
อ๋อ หมวกขโมยพิซซ่าไปเหรอ
แน่ใจนะว่าไม่ได้ดูผิดอ่ะ
เออ ตาของฉันเฉียบแหลม ฉันมองเห็นเมล็ดงาที่มุมปากของคุณได้ด้วยซ้ำ
เหรอ
ฮะ เออหมวกของผมอยู่ไหนอะฮะ
อ๋อ
เออทำไมมันอยู่ตรงนั้น
หมวกนั่นขโมยพิซซ่าไป
เหรอ
ฮะ ฮะ อ๋อ
อ๋อ
โอ้
โอ้
พิซซ่าจริงด้วยอ่ะ
หมวกของผมกินพิซซ่าจริงๆเหรอ เอ
อืม
โอ้
อ
โอ้
โอ้
เหรอ
ฮะ
อ๋อ
เสื้อกินอาหารได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากลัวสุดๆเลย
ไม่ต้องกลัวนะ มีบางอย่างผิดปกติแน่
ผมจัดให้ เฮ้ยอ้าวอ้าว
หยุดอยู่ตรงนั้นเฮ้ย อืม
โอ้
เฮ้ยฉันเอง เฮ้ย เสร็จฉัน ฮะ
เหรอ
เออ
อืม
ก็แค่เสื้อธรรมดา
หมวกกับเสื้อจะกินได้ยังไง แปลกมากเลย
ผมว่าต้องมีโจรสุดพิเศษซ่อนอยู่ที่นี่
เนาะ
โอ้ โอ้
เขาน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละอืม อืม อ๋ออ๋อ เจอแล้ว เฮ้ยหยุดนะเฮ้ย
เฮ้ยหยุด ฮะ
เหรอ
มันไต่กำแพงได้
เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ย
หนีไม่พ้นหรอกเออว่างเปล่าโจรอยู่ไหนอะ
ฮะ
โอ้
ดูสิโจรหนีไปทางท่อระบายน้ำ
ไล่ตามไปเฮ้ย อ๋อ
เออเออ
อ๋อ
เออแปลกจัง ไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
หืม
เออ เออ เออจ้า
โอ้
เออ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 เกิดอะไรขึ้นโอ๊ย เออ
ตามต่อไป
เออ
โอ้
เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เออ
หยุดอยู่ตรงนั้น
เออหยุดอยู่ตรงนั้น เฮ้ย อ้า เจ็บจังอ้าวเออ เออไม่นะหายไปอีกแล้วอ่ะ
จนคนนี้เก่งเรื่องการปลอมตัว
โอ้สัตว์ทะเลปลอมตัวเก่ง แปลงร่างได้ทุกเมื่อ เขาอาจจะเป็น หมึกสายพรางตัว เร็วเข้า อ๋อ
เป็นหมึกสายพรางตัวจริงๆ
เป็นสัตว์ทะเลที่น่าทึ่งอ่ะ
ฮะ
โอ้
ทำไมไม่หนีแล้วล่ะ
เขาคงกินมากเกินไปจนพุงกางเขาก็เลยติด
โอ้ เราควรช่วยเขา
คราวหน้าอยากกินมากไปล่ะ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆหมึกสายพรางตัวเป็นปรมาจารย์ด้านการปลอมตัว มันมีร่างกายที่ยืดหยุ่นเปลี่ยนสีและรูปร่างเพื่อปลอมตัวเป็นสัตว์ทะเลอื่นๆและสิ่งแวดล้อมได้ มันใช้ความสามารถอันน่าทึ่งเพื่อซ่อนตัวจากอันตราย นั่นน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ฮึ่ง
ตอนระวังการทิปออนไลน์
เฮ้ย ฉันจะดูไลฟ์สด
ต้อนรับสู่ไลฟ์สดของฉัน และตอนนี้ฉันจะทำให้ตัวเองหายไป
ฮะ นักมายากลอยู่ไหน
แต่แต่
ว้าวสุดยอดมากเธอคือคนโปรดของฉัน
หากชอบมายากลของฉันโปรดช่วยสนับสนุน
ฮะ
คุณใช้บัญชีผู้ปกครองได้มาดูกันว่าใครให้มากที่สุด
ฉันเองฉันเอง
<laughs> เด็กนี่หลอกง่ายจัง โอ้โอ้
อ้า
ขอบคุณที่สนับสนุนนะเป็ดน้อย ฉันมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้เธอด้วย
ว้าวสุดยอด
เป็ดน้อยโปรดส่งที่อยู่มาด้วย
อะอะ อะ
แต่แต่
นะนักมายากล
ฉันมาเซอร์ไพรส์เธอ ดูเหมือนไม่มีผู้ใหญ่อยู่บ้าน อืม แต่แต่
ว้าวสุดยอดเลย
<laughs> สนุกไหมล่ะ งั้นช่วยสนับสนุนเพิ่มหน่อย
แต่ผมให้เงินคุณหมดบัญชีแล้ว
โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร ของในบ้านเธอก็ได้
อ๋อ โอเคโอเค
โชว์มายากลเล่นต่อได้ แต่แต่
สุดยอดผมให้ตู้เย็นด้วย ว้าวยกให้หมดเลย
มีของเยอะเกินไป งั้น อยากดูโชว์ตื่นตากว่านี้ไหม
ฮะอ่ะฮะ
หลับตาสิ โอ้ อ๋อ อาจิว
ฮะอ่ะคุณยาย
อ๋อบ้านของฉันอยู่ไหน นายอำเภอลาบราดอร์เงินและบ้านของฉันหายไปหมดเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หรือเป็ดน้อยให้ทิปสตรีมเมอร์จนหมดตัว
อ๋อ
คุณรู้ได้ยังไง
คุณรู้ได้ยังไง
เพราะพวกเราก็โดนเหมือนกัน
นี่เป็นกลหลอกเด็กโดยเฉพาะ เด็กๆเธอไม่ควรให้ทิปสตรีมเมอร์โดยไม่ขอผู้ปกครองก่อนนะ
อืมเราจะไม่ทำอีกแล้ว
อืม
นายอำเภอลาบราดอร์เจอที่อยู่นักมายากลแล้ว
อืมไปกันเถอะ
ที่นี่ไง
ว้าวปราสาทใหญ่โตมาก
อ๋อ
ส่งของขวัญเพื่อคนน่าตื่นเต้นวันนี้
อ๋อ นั่นนักมายากล
เนี่ย
เข้าไปกันเถอะ
เฮ้ย
หุจ้า เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออปราสาทเป็นของปลอม
ปราสาทเป็นของปลอม
และของเหล่านี้ก็ทำจากกระดาษ
เออ งั้นนักมายากลอยู่ที่ไหนอ่ะ เออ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  เออ
ดูกลของฉันสิอ๋อ เออเออ อ๋อทุกคนอย่าเพิ่งไป คุณยังไม่ได้ให้อะไรฉันเลย
นักมายากลคุณหลอกให้เด็กๆโอนเงินให้ คุณถูกจับแล้ว
อ๋อตำรวจเหรอ
เฮ้ยเธออีกแล้วเหรอแอนเทล
อ๋อรู้จนได้ จับด็อกเตอร์แอนเทลไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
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 เออเอานี่ไปซะ
เฮ้ยฉันคืนให้เธอเฮ้ย
ฉันเอง
โย
หยุดนะ
เอาหน้ากากพิเศษไป
เฮ้ยฮะเฮ้ยมาเลยเอาอีก เออวะ โอ้โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แอนเทลเธอหนีไม่พ้นหรอก
คิดว่าซ่อนจากเราได้เหรอ
เออโอ้ยเลิกไล่ตามฉันนะเออเออ
แอนเทลซ่อนอยู่ที่ไหนนะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ลูลูมองทางนี้
นี่
ฮะ ลูลูเจ้านายอยู่ไหนเอ่ย
เ
ธอยังซ่อนอยู่ในกล่องอะ หืม เฮ้ยแอนเทล
โดนจับได้อีกแล้ว
เธอต้องไปกับเราแล้วนะ
ล้มเหลวอีกแล้วคราวหน้าต้องสำเร็จแน่นอนพวกเธอเริ่มภารกิจต่อไป ค่ะ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเมื่อเธอดูไลฟ์สดอย่าให้ทิปโดยไม่ขอผู้ปกครองก่อน การหลอกเด็กให้โอนเงินเป็นเรื่องผิดกฎหมาย หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ให้รีบบอกผู้ปกครองและแจ้งตำรวจโดยทันที โปรดจำให้ขึ้นใจเลย
ตอนแมวช่างกุญแจขี้ขโมย
เฮ้
ใครพร้อมสำหรับภารกิจครั้งนี้
เหมียว ว้าวฉันเอง <laughs> ฉันฝึกปลดกุญแจมาสิบปี ไม่มีล็อกไหนที่ฉันเปิดไม่ได้
โอ้จริงเหรอพนันว่านายเปิดนี่ไม่ได้หรอก
<laughs> ฮะ ฮึมอ่าฮ่าไม่มีปัญหากริ๊ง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  เริ่มแล้วนะฮิ ง่ายเหมือนปอกกล้วย นะล็อกอีกอันเหรอ ดูให้ดี นะมีอีกเหรอเปิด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  อะไรกันยังมีอีก เอาสิดูฝีมือฉันเลยเปิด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  ว้าวแครกเกอร์ปลาของบอสนี่
ทำได้ดีมาก
<laughs>
ภารกิจนี้สำหรับนาย
เหมียว ไว้ใจฉันได้
เหมียว
จอมโจรแมวสร้างปัญหาอยู่เรื่อยเลยอ่ะเราต้องลาดตระเวนเพิ่มแล้ว
ครับ ฮ่าฮ่า เฮ้ย โอ้ ถึงเวลาที่ฉันจะได้เฉิดฉาย เอ๊ะเปิดไม่ได้เหรอลองใหม่สิ นี่ ก็ยังเปิดไม่ได้ เฮ้ย คราวนี้ต้องได้ผล เฮ้ยฮะ ใครครับ ไม่เห็นมีใคร เอ้า ฉันฝึกมาสิบปีฉันเปิดมันได้ เปิดเปิดจงเปิดออก ไม่จริงโอ้ไม่ นี่เป็นล็อกประตูล่าสุดฉันเปิดมันไม่ได้ ทักษะการขดตัว
ไปเล่นที่บ้านฉันกันเถอะ
โอเค
โอ๊ยเอออ่ะฉันลืมกุญแจ
โอ้งั้นก็เข้าบ้านไม่ได้
อ่ะฉันจะบอกความลับให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่แต่ดูสิคุณยายของฉันซ่อนกุญแจไว้ใต้กระถางดอกไม้
โอ้ <laughs> ได้ยินแล้ว
เออพ่อของฉันซ่อนกุญแจไว้ใต้พรม
โอ้โห
พ่อฉันซ่อนกุญแจไว้ในตู้ไปรษณีย์
ลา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 
ไม่กังวลเรื่องลืมกุญแจอีกต่อไป เยี่ยมเข้ามาเลย
อ่ะฮะ
ได้เวลาทำงาน เฮ้ย ขอดูหน่อยกุญแจ อยู่นี่ หืม หืม นี่บ้านของแรดน้อย
กุญแจซ่อนไว้ใต้พรม
เข้าไปแล้วนะ
โอ้ยมีขโมย
ของดีเพียบเลย ไปบ้านก็ตายน้อยต่อ
เอา
โอ้
โอ้เจ็บจัง
ฮะ ของพวกนี้มาได้ยังไง
โอ้ โอ้ไม่นะจอมโจรแมวจู่โจมอีกแล้วไปเร็ว
กุญแจอยู่ที่นี่
หิวน้ำจัง เออเออเออ เออเออ ขโมยคุณเข้ามาได้ไง
เธอทิ้งกุญแจไว้ข้างนอกฉันเลยเข้ามาง่ายๆ เออลูกรักลูกคุยกับใครอยู่
หยุดนะ เฮ้ย
จอมโจรแมวหยุดนะ
ถ้านายไม่วิ่งไล่ฉันก็ไม่หนี โอ้ทักษะขดตัว จับฉันให้ได้สิ
แยกกันตาม
ลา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 เอ้ยจับไม่ได้หรอก เอาเอา
หยุดนะจ้า ไม่นะ
หมุนท่อมาทางนี้
เฮ้ย
จอมโจรแมวมากับพวกเราเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ไม่นะ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆบอกพ่อแม่ว่าอย่าซ่อนกุญแจไว้ในที่ที่หาง่ายและใกล้ประตูถ้าคนร้ายพบมันเข้า นั่นจะเป็นเรื่องที่อันตรายมาก โปรดจำให้ขึ้นใจ